สวัสดีกับแฟนข่าวชุมชนแอนคนล้านนาทุกท่านครับ กลุ่มอสมหมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ได้พูดคุยกันถึงการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเก็บของเก่าไว้ในชุมชนก่อให้เกิดลูกน้ำยุงลายในวันศุกร์ที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ สปสต ตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองโดยมีนายสุเมธกิวคำผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการอสมหมู่ที่หนึ่งทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงในเรื่องของนายเจนยุทธออมพุทธภา พุทธภากุลได้ ได้ไปแจ้งความว่าทางอสมหมู่ที่หนึ่งของเราได้เข้าบุกรุกบ้านพักของตน ก็ในเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา เรื่องนี้ถึงสาธารณสุขอำเภอเลยส่งตัว นายสุรินทร์สุริยงผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสันป่าตองและนางสาวโสภาพรเล็กไม่น้อยผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอสันป่าตอง เข้ามาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ ทางเราก็มีคุณหมอเจริญซ้อนฟั่นเข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยครับ หลังจากให้ปากคำเรียบร้อยแล้วคุณ
จำนายสุริยง
สุรินทร์สุริยนต์ก็
จำนายสุริยง
อ่านคำที่
คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนหมู่ที่หนึ่ง
ให้ปากคำในครั้งนี้ให้กับทุกคนได้รับฟังกัน
เป็นครั้งที่สองในวันที่สิบสองตุลาสองพันห้าร้อยสิบแปด
ทุกคนได้ฟังแล้วก็ พอใจในการให้ปากคำของทุกคนในวันนี้
ซึ่งมีการทำสำรวจ ในครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง
ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ได้ขออนุญาต
และคณะกรรมการทุกคนก็มุ่งหน้าเข้ามาสู่หมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งเข้ามาตรวจสอบในสถานที่ดังกล่าวก็ยังเห็นว่า
ผู้ร้องและญาติ ก่อนที่จะเข้าดำเนินการสำรวจ และในครั้งที่สอง ที่ดำเนินการเข้าไปสำรวจนั้น
สถานที่ดังกล่าวนั้น
ได้พบว่า
ยังไม่มีการขนย้าย
ผู้ร้องและญาติมิได้ดำเนินการ
สิ่งของทุกอย่างแม้แต่ชิ้นเดียว
ใดๆในการปรับปรุงทำลาย
ในวันนี้ก็ลองลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
ตามคำแนะนำของอสม ที่ได้ให้คำแนะนำไว้ใน
ก็ยังรกเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ ผมนายรุจิสมบัติเงาคำครับรายงานข่าวในวันนี้ก็วันนี้ก็ก็ขอเพียงแค่นี้ครับขอขอขอบคุณกับทุกท่าน ข่าวชุมชนแอนคนล้านนาสวัสดีครับ